สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นgunplaทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะขอมาป้ายยาเพื่อนๆอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับเกี่ยวกับของพรีออเดอร์ที่น่าสนใจนะครับให้เพื่อนๆรับชมอีกนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับ งานจีนนะครับที่ทำรูปแบบของพราโมของสาวน้อยต่างๆนะครับที่ผมได้นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Nuke Matrix นะครับหรือของ ATK Girl นะครับช่วงนี้ออกมาถี่มากๆเลยนะครับเหมือนนัดกันมานะช่วงนี้นะครับก็ที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็จะเป็นงานอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นรูปแบบของสาวน้อยนะครับจากค่าย Suyata นั่นเองนะครับซึ่งค่ายนี้ผมไม่คุ้นหูเลยนะครับไม่คุ้นหูเลย ไม่รู้ว่ารูปแบบของ งานเป็นยังไงหรือว่าเคยออกมากี่ตัวแล้วก็ไม่มีข้อมูลเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูรูปแบบนะครับของงานตัวนี้ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับหรือชอบต่อสายนี้อยู่นะครับสายที่เป็นผู้หญิงใส่ชุดเกราะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาดูก่อนละกันนะว่าจะน่าพรีออเดอร์กันหรือเปล่านะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับก็คือ งานจากค่าย Suyata นะครับสเกล1:12 HP-005 Yukihime นะครับผม สำหรับน้อง Yukihime นะครับรูปแบบของโมเดลนะครับก็จะเป็นนินจาสาวนะถือร่ม ซึ่งรูปแบบของน้องนี่น่ารักเลยทีเดียวนะครับถ้าใครชื่นชอบสายนี้อยู่ก็ ลองไปตามหากันนะครับลองเปิดพรีกันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพโปรโมทของสินค้าตัวนี้กันไปกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้อง Yukihime นะน่ารักขนาดไหนนะครับ โอเคครับเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับงานค่ายนี้นะครับเป็นงานของค่าย Suyata นะครับสเกล1:12นะครับ HP-005 นะครับ Yukihime นั่นเองนะครับสำหรับราคาที่เปิดพรีอยู่ก็ประมาณ 1,200 บาทนะครับผมเป็นพลาสติกโมเดล kit ที่เราต้องประกอบเองนะครับจะมีความสูงของโมเดลนะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จเนี่ยประมาณ 17 เซนติเมตรนะครับก็สินค้าก็จะวางจำหน่ายประมาณเดือนกรกฎาคมปีนี้นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นัทก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับเกี่ยวกับของพรีออเดอร์ที่น่าสนใจนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิปต่อไปนะเดี๋ยวยังไงถ้ามีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปพร้อมกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย